Yeah, I'm be the tomboy 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงสาวๆ G-IDLE นะครับ ที่ในตอนนี้นั้นได้ไปออกรายการที่มีชื่อว่า Idol_Challenge นั่นเองนะครับสำหรับ Idol นั้นนี่ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับที่ได้ไปร่วมรายการนี้ และเป็นรายการที่สนุกมากๆเลย ในวันนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนทางรายการนั้นก็ได้มีการอัพคลิปใหม่ลงในช่อง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับช่อง The K-pop นั่นเอง ถ้าใครเนี่ยอยากไปติดตามรับชมรายการนี้ของสาวๆ G-IDLE นั้นสามารถเข้าไปรับชมได้เลยนะครับ รายการสนุกมากๆจริงๆ ตั้งแต่เริ่มต้นรายการใน อี พี ที่สอง มานี้นะครับก็จะมีการแข่งขันกันสำหรับ Idol แล้วก็พิธีกรในรายการนั่นก็คือวอนโฮนั่นเองนะครับที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรแล้วก็แข่งขันเกมกันร่วมกับสาวๆ G-IDLE ในคลิปนี้ ซึ่งเกมที่เล่นกันใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นเกมทายเพลงนั่นเองในตอนเริ่มรายการนะครับก็จะมีการแข่งขันให้สาวๆกับวอนโฮออกมาแข่งกันเต้นนะครับโดยจะมีเพลงเปิดขึ้นมาแล้วก็ให้เต้นท่านั้นให้ได้ และดูเหมือนว่าสมาชิก I-DLE ที่จอยกับเกมนี้จอยกับการแข่งขันนี้มากที่สุดนะครับก็จะเป็นมินนี่อูกีแล้วก็น้องเล็กอย่างชูวาที่ไม่ว่าเพลงไหนนั้นจะออกมาเนี่ยสาวๆทั้งสามคนนั้นก็ไฟที่จะไปเต้นกันมากๆเลยนะครับและมีอีกหนึ่งเพลงสำคัญเลยที่ในรายการนี้ได้มีการเปิดออกมา และสาวๆ I-DLE นั้นนอกจากสมาชิกสามคนที่พร้อมจะสู้ตายในการแข่งเต้นครั้งนี้นะครับก็รีบออกไปเพื่อทำการเต้นแล้วก็แย่งซีนกันเล่นกล้องมากๆเลยนั่นก็คือเพลง How You Like That ของ Blackpink นั่นเองนะครับพอเพลงเนี่ยเปิดขึ้นมาได้แค่นิดเดียวเท่านั้นสาวๆ I-DLE ทั้งห้าคนเนี่ยก็วิ่งกรูกันเข้ามาที่หน้ากล้องพร้อมกับแย่งกันจับจองกล้องนะครับเพื่อที่จะเต้นแล้วก็ส่ง inner ให้กับกล้องนั้นได้มากที่สุดแต่ละคนนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าป่วนกันมากๆเลยโดยเฉพาะมินนี่อูกีแล้วก็ชูวานะครับที่พยายามจะหากล้องกันสุดฤทธิ์มากๆและดูเหมือนว่าสาวๆ I-DLE ทั้งวงเนี่ยจะชื่นชอบเพลงนี้กันมากๆเลยนะครับเพราะว่าทั้งร้องได้เต้นได้กันทั้งวงเลยทำเอาพิธีกรรายการอย่างวอนโฮเนี่ยถึงกับอึ้งแล้วก็ได้แต่ยืนขำนะครับไม่กล้าเข้าไปสู้กับน้องๆเลยและที่สำคัญนะครับคนที่พยายามจะหากล้องและจะโชว์ท่าเต้นโชว์ inner มากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือมินนี่ของเรานั่นเองด้วยความที่มินนี่นะครับสนิทกับลิซ่าเนี่ยแฟนๆก็เลยคอมเมนต์แซวกันนะครับว่ามินนี่นั้นพยายามที่จะเต้นเพลงนี้แล้วก็ส่ง inner ออกมาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะนำไปเมาส์กับลิซ่านั่นเองว่าเธอนั้นเนี่ยได้มีการเต้นเพลงนี้ของเพื่อนในรายการ Idol_Challenge กันด้วยที่สำคัญนั้นมินนี่ก็เต้นสุดฤทธิ์สุดเดชมากๆอยากให้ลิซ่านั้นเนี่ยได้เห็นและแฟนๆเนี่ยก็ยังได้แซวกันอีกนะครับว่าหลังจากที่ถ่ายรายการนี้หลังจากที่ on air รายการนี้เนี่ยมินนี่น่าจะส่งช่วงเต้นช่วงนี้ไปให้ลิซ่าดูด้วยว่าเธอนั้นได้เต้นเพลงของลิซ่าออกรายการด้วยเป็น feel แฟนคลับท่านหนึ่งมากๆเลยนะครับนอกจากมินนี่นั้นเนี่ยจะได้กล้องแล้วก็ยังมีกำลังเสริมอย่างอูกีนะครับที่บอกให้มินนี่เนี่ยออกไปเต้นอีกสิออกไปเต้นหน้ากล้องเลยและมินนี่นั่นเนี่ยเธอก็ไม่ค่อยจะบ้ายอเท่าไหร่นะครับพออูกีเปิดทางให้ปุ๊บมินนี่ก็เข้ากล้องปั๊บแล้วก็โชว์ inner สุดฤทธิ์สุดเดชกับเพลง How You Like That ออกมาให้กล้องได้เห็นเลยหลังจากที่รายการนี้ออกอากาศมาแล้วก็มีช่วงนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็รีบแคปโมเมนต์นี้กันมากๆเลยซึ่งเป็นโมเมนต์ระหว่าง Blackpink แล้วก็ G-IDLE (G)I-DLE นะครับเพราะว่าแฟนๆหลายๆคนค่อนข้างที่จะชื่นชอบเคมีของสองวงนี้กันมากๆเพราะด้วยมิยอนเนี่ยก็เคยเป็นเด็กฝึกของ วาย จี และก็ได้อยู่ในโปรเจกต์ Pink Punk ด้วยก็ต้องมีความสนิทสนมกับสาวๆ Blackpink กันค่อนข้างมากทีเดียวรวมไปถึงมินนี่นะครับก็ถือว่าเป็นเพื่อนสนิทของลิซ่าเลยทั้งไปเที่ยวด้วยกันกินข้าวด้วยกันนะครับพูดคุยกันตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นใน Instagram หรือว่าในชีวิตประจำวันก็มีนัดไปเที่ยวไปกินข้าวด้วยกันอยู่บ่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยแฟนๆก็เลยค่อนข้างชื่นชอบโมเมนต์ระหว่างสองวงนี้เป็นพิเศษเลยและในรายการ Idol_Challenge ครั้งนี้ก็ได้มีการนำเอาเพลงของ Blackpink มาใช้เป็นเกมในการแข่งขันและสาวๆ (G)I-DLE แต่ละคนนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนจะชื่นชอบเพลงนี้กันมากๆร้องได้เต้นได้และแถมยังเต้นแรงกันมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยระหว่างสองวงเกิร์ลกรุ๊ปนะครับแถมยังเป็นสองวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีความสนิทสนมกันและยังมี member ชาวไทยทั้งสองวงนะครับแถม member ชาวไทยทั้งสองวงอย่างลิซ่า Blackpink แล้วก็มินนี่ G-IDLE เนี่ยก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันอีกแฟนๆเนี่ยที่ได้ดูรายการนี้ก็คงจะฟินกับโมเมนต์นี้กันมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับทั้งสองวงระหว่าง (G)I-DLE แล้วก็ Blackpink เนี่ยได้เห็นรายการนี้ได้ดูรายการนี้แล้วก็ได้เห็นช่วงสาวๆ (G)I-DLE เต้นเพลงของ Blackpink รู้สึกยังไงกันบ้างก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับอยากจะแซวอะไรเด็กๆ (G)I-DLE เนี่ยเอาให้เต็มที่เลยเพราะว่าในรายการนี้ (G)I-DLE ทั้งห้าคนนั้นตัวป่วนมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะสามสาวต่างชาติลายอย่างอูกีมินนี่แล้วก็ชูวานะครับที่ป่วนรายการนี้มากๆซนกันมากๆยังไงก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครนั้นที่อยากรับชมรายการก็สามารถเข้าไปรับชมได้เลยที่ช่อง The K-pop นะครับรายการ Idol_Challenge G-IDLE อี พี ที่สองนั่นเองสำหรับคลิปนี้อมก k-pop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องอมก k-pop ของเราไปด้วยนะครับทุกคนและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับอันยอง